มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคุยกับผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Legacy of Yu Legacy of Yu ครับ ก็เป็นเกมแนวโซโล่นะครับ แนวยูโรอ่าที่เล่นได้คนเดียวนะครับ Resource Management ครับ แล้วก็รวมถึง Card Management ด้วยนะ ที่เราจะเอาการ์ดเนี่ยไปทำอะไรต่างๆนะครับ เรียกว่าบริหารชาวบ้านแล้วกัน โดยที่เราจะเป็นผู้นำตระกูลอะไรสักอย่างนึงครับ ที่พยายามที่จะสร้างหมู่บ้านริมแม่น้ำเยลโล่นะครับผมอ่าไม่รู้แม่น้ำเยลโล่คือแม่น้ำอะไรนะครับแม่น้ำแยงซีมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราจะสร้างหมู่บ้านละแวกนี้ครับ โดยที่เหมือนเหมือนตระกูลนี้ก็มักจะ ประสบพบเจอ กับคลื่นที่แบบน้ำท่วมอ่ะอ่าเจอน้ำท่วมบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่จะสร้างหมู่บ้านให้เจริญแล้วก็ต้องกันน้ำท่วมไม่ได้ด้วยนะครับผมเพื่อความยั่งยืนนะครับ รวมถึงครับยังมีพวกคนเถื่อนนะครับ พวกแจงกิสข่านหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่งตัวเหมือนแจงกิสข่านเลยนะครับ ที่พยายามมาบุกปล้นสะดมหมู่บ้านเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหต้องรับมือหลายทางมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสร้างเขื่อนจนเสร็จแล้วก็อยู่รอดโดยที่แบบเออไม่แบบคนตายหมดหมู่บ้าน หรือว่าโดนคนเถื่อนบุกขึ้นมาถึงถึงหมู่บ้านแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะชนะเกมนี้ไปนะครับ แต่เกมนี้ครับชนะรอบเดียวไม่พอครับต้องชนะเจ็ดรอบถึงจะถือว่าชนะแบบ จริงๆนะครับ หรือถ้าคุณแพ้เจ็ดรอบก่อนคุณก็จะแพ้แบบถาวรไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยการเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นต่อได้ถือว่าแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วเหมือนมันจะมีแบบอะไรแบบเหมือนมีตัวช่วยมาให้เรานะครับ ถ้าเราชนะรอบแรกรอบต่อไปก็จะยากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดูว่าแพ้เจ็ดรอบหรือชนะเจ็ดรอบอะเราจะทำอันไหนได้ก่อนกันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า Legacy of Yu เนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหน แต่บอกไว้ก่อนเลยนี่คือได้รางวัลเกมอันดับหนึ่งด้วยนะเกมของปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เกมหนึ่งที่เป็นเกมโซโล่นะ ซึ่งเกมอันดับสองไอ้เกมอันดับหนึ่งที่เป็นแบบเล่นสองคนคือ Sky Team นี่ที่ผมจำได้นะเดี๋ยว Sky Team เดี๋ยวไปหาเวลาเล่นต่อเอามาเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหมีมานานแล้วครับเกมนี้แล้วก็เฮ้ยมันได้อันดับหนึ่งว่ะของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับและ สองพันยี่สิบสาม เกมโซโล่ออกมาเยอะมากเลยนะครับ เยอะแบบเกินร้อยเกมนะครับ แต่นี่ได้อันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า มันเจ๋งขนาดไหนครับผม
Chase War ทู เกม miniature ยึดพื้นที่สไตล์ MOBA ที่คุณจะได้เลือกจัดทีมในฝันจากฮีโร่กว่า ห้าสิบ ตัว ซึ่งแต่ละตัวจะมาพร้อมกับจุดเด่นที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวโจมตีระยะไกล ตัวแท้งสุดแกร่ง ตัวสายว่องไวมาพร้อม damage สุดแรง หรือตัวที่มีความสามารถเฉพาะทางที่เอาไว้ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ เลือกมา ห้า ตัวที่คุณถูกใจ จากนั้นไปท้าชนกับคู่แข่งได้เลย และที่สำคัญ miniature สุดเท่ฝีมือคนไทย มาพร้อมกับอุปกรณ์สุดพรีเมียม สามารถทดลองเล่นได้ตามร้านค้า Partner Shop หรือเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook Chess War ทู
เรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนจะไปดูวิธีเล่นครับขอดูสปอนเซอร์ผมก่อนนะครับผมกับโมล่าโมล่าปลาซาดีในซอสมะเขือเทศนะครับอันนี้ก็คือแฟนผมโปรดปรานมากนะครับเพราะว่าเขาทำยำกินยำปลากระป๋องนะครับตอนนี้ก็เลยเหลือน้อยแล้ว <laughs> พอโดนไปทำยำปลากระป๋องซะบ่อยนะครับใครที่โปรดปรานยำปลากระป๋องนะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับกับโมล่าโมล่าฟู้ดนั่นเองนะครับผมอ่าก็มีร้านทั้งในอ่าเพจ Facebook แล้วก็ Shopee นะครับผมก็ลองไปดูกันได้ครับผมโอเคเรามาดูวิธีเล่นนะครับเดี๋ยวมาดูบอร์ดกันก่อนนะครับ เป้าหมายของเราคือเราจะต้องสร้างเขื่อนครับให้ริมแม่น้ำเนี่ยให้ครบครับแล้วก็อยู่รอดจนกว่าจะจบรอบนะครับอยู่รอดคืออยู่รอดจากการโจมตีของพวก barbarian นะครับโดยที่เวลาสร้างเนี่ยก็จะมี cost บอกอยู่ว่าต้องใช้คนกี่คนใช้เปลือกหอยกี่อันเปลือกหอยในที่นี้จะแทนเป็นค่าเงิน ในเกมนะครับอ่านี้ก็ใช้คนสามคนเปลือกหอยสองอันนะครับแต่พอสร้างได้ปุ๊บเราจะหยิบการ์ดออกครับ แล้วก็จะได้ของตามข้างล่างด้วยนะครับตัวที่ข้างล่างเนี่ยก็หลักๆก็จะได้อิฐกับไม้เนาะเพื่อเอามาสร้าง building นะครับแต่ก็จะมีสัญลักษณ์การ์ดถูกฉีกอันนี้คืออะไรอันนี้คือคนตายครับเพราะว่างานสร้างเขื่อนสมัยนั้นเป็นงานที่อันตรายครับอาจจะถูกน้ำพัดไปได้นะครับก็จะมีคนตายบ้างด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสุ่มออกมานะครับด้านหลังการ์ดจะมีบอกอยู่ว่าจะต้องให้วางตำแหน่งไหนนะครับอ่า นี่ก็จะเป็น คลื่นนั่นเองที่เดี๋ยวมันจะพัดมาเรื่อยๆครับซึ่งเวลาคลื่นพัดเมื่อไหร่คลื่นพัดนี่มันบอกอย่างนี้ครับเมื่อการ์ดในนี้หมดกองแล้วเราต้องเอาการ์ดมาสับใหม่ครับคลื่นจะพัดทีหนึ่งนะครับแล้วจังหวะที่คลื่นพัดนั้นครับหากช่องต่อไปเนี่ยไม่มีเขื่อนอยู่ก็คือเรายังไม่ได้สร้างเขื่อนนะครับถือว่าแพ้เลยครับอ่าเพราะนั้นต้องดูด้วยการ์ดเราใกล้หมดกองหรือยังนะครับจะได้สร้างเขื่อนทันนะก็จ่ายไปจ่ายคนสองอันนี้สองนะครับแล้วก็ได้ของตามนี้ก็ว่าไปแล้วก็หยิบการ์ดออกนะครับ โอเคนี่ก็คือเขื่อนเขื่อนนะครับส่วนข้างบนเนี่ยจะมีการ์ดอยู่สองประเภทครับนั่นคือการ์ดชาวบ้านนะครับเป็นชาวบ้านแบบที่อยู่ห่างไกลหน่อยที่เราจะต้องเดินทางไปหาเขานะเพื่อชักชวนเข้ามาอยู่กับพวกเรานะครับซึ่งเราก็จะเปิดชาวบ้านมาจนเกือบเต็มเลยแล้วก็เปิด barbarian มาอันหนึ่งครับนี่คือ barbarian นะครับอ่าหน้าการ์ดจะคล้ายๆกันหน่อยนะแต่ว่า barbarian เนี่ยจะมี cost ด้านซ้ายนะครับที่เราจะต้องจ่ายคนนะครับเพื่อไปปราบเขานั่นเองก็คือต้องทิ้งคนสามคนนะนะครับแล้วก็จะได้เปลือกหอยมาสามอันเหมือนปราบเสร็จแล้วเราก็ได้ขโมยเงิน barbarian กลับมาด้วยเอามาใช้จ่ายนะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้จะเป็นแค่นี้นะครับเหมือน barbarian อยู่ไกลๆนะครับนอกนั้นก็จะเป็นชาวบ้านอื่นๆที่เราสามารถชวนเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราได้นะครับ รอบ phase แรกครับที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ income แน่นอนนะครับ income คือหยิบของตามที่ควรได้ครับ income เนี่ยให้ดูสัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสัญลักษณ์กลมๆแม่น้ำทองทองอะไรเงี้ยนะครับได้การ์ดสี่ใบได้คนสีขาวหนึ่งคนได้เปลือกหอยหนึ่งอันแล้วก็ได้อาหารครับหนึ่งอันนะครับ บวกเปลือกหอยเพิ่มนะครับตามจำนวน building นี้ที่เราสร้างไปแล้วแต่ว่าผมจะไม่สร้างครับเพราะรอบแรกผมได้ตามนี้เลยนะแน่นอนแล้วก็ได้การ์ดสี่ใบด้วยเราก็จะจั่วจากกองนี้กองนี้จะมีแค่สิบใบเท่านั้นเริ่มต้นแต่ในอนาคตเราสามารถชวนชาวบ้านมาอยู่ในหมู่บ้านเราได้อย่างที่บอกไปอ่าเราก็จั่วมาก่อนสี่ใบพูพับนะครับ ต้องบอกว่ารอบที่ผมเล่นให้ดูเนี่ย ไม่ใช่รอบแรกนะครับ นี่เป็นรอบที่สี่นะครับ เดี๋ยวอธิบายนี้ก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยครับจะต้องสับการ์ดนะครับ สีดำหกใบ แล้วก็สีฟ้าหกใบวางไว้บนการ์ดสีทองนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราแพ้ให้จั่วการ์ดสีดำออกมาอันหนึ่งแล้วก็อ่านดูว่าให้ทำอะไร ชนะจั่วการ์ดสีฟ้าหนึ่งอ่านดูไว้ทำอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้จั่วการ์ดสีทองที่อยู่ไล่ล่างสุดเนี่ยนะครับ เราจะชนะเกมนี้ แบบเต็มๆนะครับอ่าและแน่นอนถ้าเราจั่วการ์ดสีทองของฝั่งแพ้ใบล่างสุดก็คือเราจะแพ้แบบแพ้ไปเลยก็ต้องแบบไปเริ่มเล่นใหม่นะซึ่งเล่นตาหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะบอกเลยว่าเล่นได้อยู่ยาว มาดูกัน อ่ะ การ์ดในมือครับอ่ะที่จั่วมาทำอะไรได้บ้าง เราสามารถสั่งเขาไปทำงานได้คนนี้ถ้าไปทำงานเนี่ยเขาเหมือนแบบเออไปเต้นกินรำกินเนาะอ่ะก็ให้เอาเงินมาให้เราแล้วเอาอาหารมาให้เราด้วยนะครับก็คือเราจะได้ด้านบนนี้นะครับ หรือสั่งให้เขาทำงานหนักอ่าอันนี้ผมไม่รู้มันคือทำงานหนักป่ะแต่ผมตีต่างว่าทำงานหนักแล้วกันก็คือเราจะได้ ในช่องสีแดงด้วยนะครับ แล้วใบนี้จะทิ้งออกไปเลยนะครับ ไม่ได้แบบไม่ได้ exhaust อ่ะ คือสองกองนี้จะเป็นกอง ready กับซอง exhaust ครับ ซอง exhaust เหมือนแบบชาวบ้านที่ทำงานไปแล้ว รอที่จะสับกลับมาใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาของสีแดงด้วยมันทิ้งออกไปเลยครับ มันไม่กลับมาสับใหม่แล้ว มันหายไปเลยนะครับจนกว่าจะกองนี้จะหมดแล้วค่อยเอามาสับ อันนี้เป็นกองแบบคนนอกหมู่บ้านไม่เกี่ยวกับเราเนาะอืม อ่าอันนี้ก็คือถ้าเราใช้งานเขาเขาจะเป็นคนสีแดงให้เรา ซึ่งคนสีแดงในที่นี้คือคือ warrior นะครับเหมือนแม่นางคนนี้เป็นนักรบสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าสามารถใช้ส่งไปสู้ได้นะ คนที่จะเป็นโซนสีเหลืองให้เรา ซึ่งคนสีเหลืองจะเป็น archer หรืออะไรไม่รู้ไม่รู้กัน ก็คือเป็นหนึ่งในคนที่สามารถเอาไปช่วยสู้รบได้ เพราะว่าเวลาเราจะปราบ barbarian เนี่ยผมให้ดูนะครับสมมติจะปราบ barbarian ไปเนี้ยมันต้องการสีฟ้า สอง อัน สีเหลืองหนึ่งอัน สีฟ้าอาจจะเป็นนักธนู สีเหลืองอาจจะเป็นอะไรนักวางแผนเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องมี สาม ตัวเนี้ยแล้วก็ใช้ไปเพื่อที่จะปราบเขาได้เนี่ยซึ่งตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ตัวสีเหลืองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคนงานไปหาอิฐมาให้เราได้นะหรือถ้าใช้แบบ ใช้ใช้แรงงานหนักเนี่ยเราจะได้ดีมาด้วย ส่วนนี้ก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเนี่ยก็เลือกเอานะครับ ว่าใช้ในก้อนหลังนะครับอ่าผมอาจจะแบบเอานี้ก่อนแล้วกันอ่าเพราะอันนี้ต้องการอยู่แล้วนะครับ เปลือกหอยนะครับกับอาหารใช้ก็ทิ้งไปนี้เนาะแล้วก็หยิบเปลือกหอยก็หามาจึ๊ง อ่ามีเพิ่มละ ทำอะไรต่อดีนะครับอ่าผมขอ รอบแรกๆผมว่าอาหารมันสำคัญครับผมไปหาอาหารก่อนประมาณนี้นี่นี่เป็นช่อง worker ครับเราสามารถ ได้อาหารหนึ่งอันนะแล้วก็ worker ที่อยู่ในช่องที่วางครับเดี๋ยวรอบหน้ามันจะกลับมาใหม่มันไม่หายไปนะครับยกเว้นจ่ายอ่าถ้าจ่าย worker จะหายแต่ถ้าวางจะไม่หายนะครับแต่ว่าจุดที่วางไปแล้วแล้ววางอีกไม่ได้ไงแล้ว worker ตัวนี้ที่วางไปแล้วก็ใช้อีกไม่ได้นะครับอ่ะใช้ได้อาหารไม่มีงาน อันนี้ผมขอเกณฑ์คนเข้าหมู่บ้านดีกว่าผมขอออกเดินทางไปริมๆครับชักชวนคนนี้มาเข้าหมู่บ้านนะครับ เวลาชักชวนมาความจริงเวลาเราไปหาคน ภายนอกนะครับเรียกว่าคนภายนอกที่อยู่ติดๆกับหมู่บ้านเลยอะสามารถชักชวนเข้าหมู่บ้านได้ครับถ้าชักชวนเข้าหมู่บ้านก็เอาเขาเนี่ยมาวางลงกองทิ้งถึงเวลาเดี๋ยวกองนี้หมดก็สับมาเดี๋ยวเขาก็จะไปร่วมเราทำงานกับเรานะครับหรือ ถ้าเราคนนี้เราต้องจ่ายอาหารหนึ่งเพราะว่าหมู่บ้านเขาอยู่ไกลหน่อยเราต้องแบบเดินทางไปหาเขาเพื่อชักชวนเขาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จ่ายสองจ่ายสองจ่ายสามส่วนนี้ไม่ใช่หมู่ชาวบ้านนี่เป็น barbarian เราสามารถจ่ายอาหารครับและจ่ายคนตามนี้เพื่อปราบเขาได้เพราะถ้าไม่ปราบเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับถ้าจบรอบเนี่ยแล้วเขายังอยู่ในแถบข้างบนเนี่ยเราจะต้องเสียตามนี้ครับก็คือเสียคนหนึ่งคนหรือเสียไม้หนึ่งอันอ่าเหมือนเขาก็อยู่รอบๆแล้วก่อกวนเราอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเราไม่ปราบแต่โอ้โหปราบยากมันต้องเสียอาหารสามเดินทางไกลไปปราบเขาเมื่อไหร่ปล่อยไปหน่อยก็ได้นะครับรอให้เขามาใกล้ๆก่อนแล้วกันอ่ะ ชวนนี้เข้าหมู่บ้านก่อนเพราะว่าฟรีครับอ่าเขาอยู่ข้างๆไม่ต้องจ่ายอาหารนะครับอ่าคนนี้ชวนดีไหมอันนี้ได้ไม้หนึ่งดีในอนาคตปั๊มไม้เราได้ผมขอจ่ายหนึ่งอาหารครับเพื่อชวนพระนางคนนี้เข้าหมู่บ้านมาด้วยอ่าแล้วก็ลงออนทิ้งไปนะครับอ่านอกจากนั้นนอกจากที่จะชวนแล้วเราสามารถที่จะ ปล้นเขาได้นะวิธีปล้นคือหยิบทิ้งเลยแล้วเราได้ของมุมบนซ้ายนะครับแต่ว่าเวลาได้เนี่ยจะได้แค่ด้านบนนะไม่ได้ในกรอบสีแดงนะครับได้แค่แบบได้แค่มุมบนนี้นะครับอ่าถ้าแบบว่าเราไม่ชวนเขาเข้าหมู่บ้านเราปล้นเขาเลยก็ได้แล้วแต่ อ่าทำอะไรดีนี่ผมเล่นให้ดูไปเลยแล้วกันแล้วรอบนี้นะอ่าแน่นอนเราต้องการคนงานเพิ่มครับผมขอจ่ายหนึ่งอาหาร เพื่อเอาไอ้หมอนี่มาด้วย <coughs> อ่า เพราะอีกวิธีหนึ่งที่จะแพ้คือกองนี้หมดครับเหมือนกองนี้หายหมดเลยไม่มีแล้วอ่ะก็คือชาวบ้านตายหมดนะครับเราก็แพ้เช่นเดียวกันนะครับตายได้ยังไงล่ะก็นี่ไงที่บอกไปถ้าเกิดว่าเขายังอยู่เนี่ยชาวบ้านเราตายหนึ่งคนก็คือทิ้งการ์ดจากบนกองเนี่ยออกไปนะครับหรือทิ้งไม้หนึ่งอันเพราะฉะนั้นอืมเราต้องหาไม้สินะแต่เราไม่มีไม้ว่ะคนนี้มีอิฐอืมทำไงดี อ่าเรามีอันนี้ครับคุณเห็นช่องว่างตรงนี้ไหมนะครับเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบหนึ่งครับสอดเข้าไปได้ เอ้ย เอ้ย โอเคสอดยากเหลือเกิน โอ้โหขยื่นขยื่นทุกอย่างโทษทีพอดีโต๊ะอันนี้ไม่ได้มีผ้าปูนะครับอ่าสอดไปได้ครับอ่าขอเซอร์เซอร์ออกไปก่อนจึง อ่าอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ income เนาะทำให้ในเดี๋ยวตาต่อไปครับผมจะได้ของตามนี้ด้วยนะแล้วก็ความจริงเราสามารถสอดได้อีกหลายใบนะครับถ้าเราปลดล็อกเต็นท์ก็คือสร้างเต็นท์ตรงนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ยังสร้างไม่ได้ไม่มีไม้มีอะไรเลยนะครับอ่าผมขอใช้สองตัวนี้ในการทำตามนี้เลยคือได้ตัวสีเหลืองกับตัวสีแดงมาเอามา standby ไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นนักสู้นะที่เตรียมรอกับการมาถึงของเหล่า barbarian นะครับเหล่าคนเถื่อนนะครับอ่ะจบรอบแล้วผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับถ้าจบรอบเนี่ยเราก็มาดูก่อนเลยว่าเราต้องเสียอะไรจากอันนี้ก็คือคนตายหนึ่งคนนะครับโอเคเพราะเราไม่มีไม้ไปจ่ายเขาเนาะอ่ะตายไปแล้วตายก็ออกไปเลยนะครับจากบนกองนะครับอ่าคนนี้ไปรับหน้านะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนชาวบ้านทุกคนมาทางซ้ายครับอ่าแล้วก็มาดูว่า barbarian เราต้องเติมกี่ตัวนะครับตอนนี้คือมีตรงนี้อ่าเป็นสีแดงบวกหนึ่งเนี่ยก็คือเติมตัวหนึ่งเนาะเราก็จะเลื่อนให้มีช่องพอที่จะเติมแล้วก็เติมไปปึ๊บเอาตอนนี้มีสองตัวแล้วนะครับถ้าไม่ปราบเนี่ยผมเสียคนสองคนหรือเสียคนสีแดงหนึ่งซึ่งผมมีเหลือให้เสียละ หรือเสียไม้นะครับอ่าแล้วก็ช่องที่เหลือครับเราก็จะเติมชาวบ้านต่อ ชาวบ้านที่เคยอยู่ไกลเราตอนนี้ก็มาอยู่ใกล้เรามากขึ้นนะแล้วก็เหมือนเดิมเริ่มรอบใหม่นะครับเราก็จะนับ income ก่อนอ่า income เรามีอะไรบ้างมีนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ได้คนหนึ่งคนใช่ไหม อ่าได้คนสีขาวหนึ่งคนได้อิฐไม่ใช่ดิตรงนี้ดูผิดได้เปลือกหอยได้อาหารนะครับอ่าได้แค่นี้อันนี้ไม่ได้แล้วก็นี่ได้คนสีฟ้าอีกหนึ่งคนด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวสีฟ้าใช้เยอะครับไอ้นี่เราใช้สีฟ้าไปป่ามันนี่เราใช้สีฟ้าไปป่ามันเพราะฉะนั้นเตรียมไว้แต่เนิ่นๆนะครับอ่ะเสร็จแล้วจั่วการ์ดสี่ใบแล้วก็จั่วสี่ใบไป กองเราจะหมดแล้วนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากองหมดแล้วต้องสับมาเพื่อใช้อีกรอบครับคลื่นจะตีมานะครับพอคลื่นตีมาแล้วเรายังไม่สร้างเขื่อนตรงเนี้ย เจ๊งนะเพราะนั้นตอนนี้ผมว่าผมต้องสร้างเขื่อนแล้วแหละนะครับแล้วยังยังไม่ต้องไปตีเขาก็ได้เนี่ยเดี๋ยวทิ้งสีแดงได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้ปั๊มสีแดงได้อีกนะครับอันนี้ปั๊มอิฐได้ เราต้องการไม้ฮะไม่เป็นไรผมขอทิ้งตามนี้ไปเลย ใช่ทิ้งตามนี้ไปก่อนคือ แดงขาวดำอิฐ โอเคมายังยังยังไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเขาหนักครับเดี๋ยวค่อยไปใช้หลังๆก็ได้เพราะกลัวการ์ดไม่พอผมเคยเล่นรอบหนึ่งแล้วใช้แรงงานหนักเกินไปก็แบบใช้แล้วทิ้งเลยอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วหลังๆก็การ์ดน้อยมากแล้วก็ตายแล้วก็แพ้ <laughs> อันนี้เราเป็นบทเรียนแล้วอ่ะอย่าลืมว่าอะไรที่อยู่อย่างเงี้ยเอาออกมาด้วยนะครับ พร้อมเล่นรอบต่อไปแล้วอันนี้เราต้องการเปลือกหอย อีกสักหนึ่งอัน แล้วตามเมื่อกี้รู้ใช้เปลือกอ๋อนี่อยู่อยู่นี่โถเอ้ยได้ละมาผมจ่ายเปลือกหอยสองจ่ายคนสองครับเพื่อสร้างเขื่อนก่อนเดี๋ยวการ์ดหมดเดี๋ยวมันสับแล้วเดี๋ยวตายนะครับเราหยิบนี้ออกมาเลย อ่าแล้วเรือหยิบออกมาด้วยให้รู้ว่ารอบนี้เราสร้างเขื่อนไปแล้วนะครับเพราะว่ารอบหนึ่งสร้างเขื่อนได้ทีหนึ่งครับอ่านี่ก็จ่ายไป แล้วเวลาสร้างเขื่อนได้ของที่อยู่บนการ์ดด้วยนะอันนี้ก็คือได้อิฐกับไม้เนาะแล้วก็หยิบอิฐกับไม้มาอย่างละอัน เฮ้ยผมว่าผมน่าจะสร้าง building อะไรได้บ้างแล้วนะครับเพราะเวลาเราเปิดทางเนี่ยสร้างเขื่อนเราจะมีจุดให้สร้าง building ตอนนี้เราสร้าง building ได้สองอันอ่ามีสองจุดอยู่อย่างนี้นะ <coughs> อิฐไม้คนเนี่ยผมสร้างอันนี้ดีกว่าเพื่อเพิ่ม income นิดนึงนะครับเนี่ยอิฐไม้คนนะผมขอปลดนี่ครับปลดล็อกอันนี้ครับ แล้วอันเนี้ยไปวางในจุดที่เราต้องการผมขอวางอาหารอ่าอันนี้เป็น one time effect เพราะว่าช่วงนี้อาหารสำคัญเพราะเราจะเกณฑ์คนเข้ามานะครับเข้าหมู่บ้านเราเยอะนะครับจะได้ไม่ล่มสลายง่ายอันนี้ก็ทิ้งไปใช้ไปแล้ว โอเค ทำอะไรดีผมขออ่าเอาอาหารแน่นอน <coughs> อ่าคนสีแดงยังไม่ใหญ่ยังไม่ได้ใช้ช่วงนี้อ่าใช้นี่ไปก่อนนะครับเอาอาหารมาหนึ่งอัน ชึงตอนนี้เราสร้างเขื่อนอีกไม่ได้ต้องรอรอบหน้าอ่าแล้วก็แน่นอนเกณฑ์ไพร่พลครับอันนี้หยิบฟรีมาก่อนเลยโชะอันนั้นคือจ่ายอาหารหนึ่งอันนี้จ่ายอาหารหนึ่งงั้นผมจ่ายอาหารอย่างละหนึ่งเลยครับ มามาอยู่หมู่บ้านเรา โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ปราบคนเถื่อน เดี๋ยวคนเถื่อนจะเริ่มค่อยๆมา เดี๋ยวคนเถื่อนจะเริ่มมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจ่ายอาหารสองแล้วปราบได้ ซึ่งเราขาดคนสีฟ้าอีกคนหนึ่งเดี๋ยวตาหน้านี่คนสีฟ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปราบไอ้นี่ได้ เรามีคนสีดำอยู่แล้วนะครับ ทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีก ทำอะไรอีกได้ ไม่น่าจะมีอะไรทำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า มันจะมีตรงนี้ด้วย เอาไว้ trade นะครับ เนี่ย เราสามารถใช้เปลือกหอยสองอันแลกเป็นอาหารได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เปลือกหอยสามแลกไม้หรืออิฐได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ตามนี้ครับ อ่า ผมขอจบรอบเดี๋ยวนี้ครับ ก็มาดูว่า barbarian เหลือสองตัวนะครับ คนนึงต้องการไม้ คนนึงต้องการคนสีแดงนะครับ อันนี้ผมจ่ายคนสีแดงได้ ทิ้งไปอ่าอันนี้ก็คือไม่มีไม้เพราะเราต้องชาวบ้านตายหนึ่งคนอ่านะครับ ตายไปแล้ว แล้วก็คนเลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ barbarian เติมอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเติมเพิ่มเนี่ย ถ้าเรารีบสร้างเขื่อนเกินไป barbarian จะมาเร็วนะ อ่า นี่เติมมาหนึ่งโชะ นี่ก็เติมอีก โชะ โชะโหนี่อาหารสองดีมาก ต้องชวนเขาเข้าหมู่บ้านให้ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ income นะครับ ซึ่ง income เนี่ยแน่นอนอันนี้ต้องเอากลับมาสับแล้วเนาะแต่พอกลับมาสับ อันนี้เคลื่อนเชยน้ำหลากมาแล้วนะครับ เราต้องรีบสร้างเขื่อนแล้ว แล้วก็จั่วการ์ดสี่ใบหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตอนนี้เราจะได้คนขาวนี่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ income เหมือนกันเนาะ ได้คนขาวหนึ่งคน คนขาวสองคนนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหยียดผิวนะ แต่มันตัวสีมีเปิลนะครับ อันนี้ก็คนฟ้านะครับ อ่า คนขาวสองคนฟ้าหนึ่งนะครับ เออแม่งมีนะคนขาวคนดำ <laughs> มีคนเหลืองด้วยเอาเข้าไป โอเค นะ คนขาวสองฟ้าหนึ่งอ่า แล้วก็ได้เปลือกหอยหนึ่งอัน ได้อาหารหนึ่งอัน นี่ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องพยายามสร้างนี้แล้วก็จะได้เหน็บการ์ดเอา income เพิ่มนะครับ โอ้โห อาหารเปลือกหอยอาหารเปลือกหอยเอากันเลย อันนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ อ่ะ อาหารสองเปลือกหอยสองครับ อย่างดี อาหารสองเปลือกหอยสอง <coughs> ตอนนี้ผมว่าผมต้องไปปราบคนเถื่อนมาแล้ว ผมทิ้งสองอาหารครับ เพื่อเดินทางมาตรงนี้ เนาะ แล้วเขาต้องการใช้คนฟ้าสองคน คนดำหนึ่งคน ซึ่งผมมีครบนะครับ ปราบอัน ทิ้งไป อันนี้ก็ใบนี้ก็ทิ้งไปครับ แล้วก็ได้เปลือกหอยสามอ่า <coughs> อันนี้เปลือกหอยเราเยอะแล้ว ซึ่งเปลือกหอยสามอันมันแทนอิฐแทนไม้อะไรได้นะครับ ซึ่งนี้เราจะยังสร้างได้ได้หรือเปล่า อืม หรือเราไปปราบนี้อีกจะได้เปลือกหอยอีกสองแล้วก็ไม้หนึ่งนะ ต้องใช้เหลืองสองฟ้าหนึ่งไอ้ไอ้ลืมผมเลยเอาตัวนี้กลับมานะครับ ไม่ได้อยู่ดี เอ่ออันนี้มีฟ้า อันนี้แดงกับอิฐอ่าอันนี้ผมขอใช้แรงงานมันเยี่ยงท่าเลยครับ ใช้แรงงานไปเลย อ่า <coughs> เพื่อให้แดงอันหนึ่งและอิฐอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเอาคนฟ้ามา โอเค แล้วก็อันนี้ชวนเข้าหมู่บ้าน อาหารสามไปปราบมันก่อนดีไหม ต้องใช้เหลืองเพิ่มอีกหนึ่งอัน เหลืองเพิ่มอีกหนึ่งไปหาจากไหนแล้วเนี่ย ไม่มี อยากได้ไม้อ่ะผมผมอันนี้ก่อนผมใช้ อ่าเปลือกหอยสามครับแล้วก็แทนไม้อ่าแล้วก็อันนี้แล้วก็อิฐครับเพื่อปลดล็อกนี้ครับทำให้เดี๋ยว income เลือกตัวสีอะไรก็ได้ฮะจะได้แบบ เอามาปราบ barbarian barbarian ต้องปราบแต่เนิ่นๆครับไม่งั้นมันเยอะแล้วมันบั่นทอนครับมันจะต้องเราต้องเสียนู่นเสียนี่ตลอด แล้วก็อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้ครับอ่าตอนนี้ผมจุดในการสร้าง building หมดแล้วนะครับอันนี้ก็ได้เปลือกหอยมา เนี่ยก็ก็เล่นประมาณนี้เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง building ก็จะมีตรงนี้ด้วยซึ่งอันนี้จะทำให้คนขาวอ่ะเป็นอันนี้เป็นเหมือนโรงฝึกเนาะคนขาวแบบเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อยากให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็สร้างอันนี้ครับแต่อย่าลืมว่าต้องมีจุดให้สร้างด้วยนะครับอันนี้เป็น one time effect เนาะแล้วก็จะมีถ้าสร้างนี้ก็จะทำให้ได้เปลือกหอยในช่วง income เพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วนอันนี้ครับถ้าสร้างแคมป์นะครับผมมันก็จะมี one time effect เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอตัวเลขนี้ให้ไปอ่านใน story book นี่มันจะมี story book อยู่อย่างเช่นถ้าเราสร้างแคมป์นี้นะครับไปอ่านเบอร์สองใน Story Book นะครับมาดูว่ามีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้แล้วแบบนี้มันก็จะทิ้งไปเลยนะแบบไม่ใช้อีกเลยตลอดกาลนะครับจนกว่าจะ reset ใหม่หมดเลยนะอ่าแล้วก็ทำให้เกมต่อๆไปเนี่ยมันต่างนะครับอ่าแล้วก็รวมถึงมีที่ให้วางคนด้วยอันนี้ก็วางปุ๊บหยิบตัวอะไรก็ได้แล้วอย่าลืมว่าที่วางคนที่วางตรงนี้เดี๋ยวมันได้กลับมานะในรอบต่อๆไปนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญการสร้างแคมป์ข้อดีคือเหน็บการ์ดเพิ่มได้ทำให้ income มีของเพิ่มนะครับเนี่ยมันก็จะมีสาม building เนาะประเภทให้เลือกทำแต่ว่าเราจะสร้างเนี่ยก็ต้อง สร้างเขื่อนก่อนเนี่ยสร้างเขื่อนปุ๊บได้ของแบบนี้อ่ะมีคนตายหนึ่งคนเพราะสร้างเขื่อนมันอันตรายนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนช่วง barbarian phase ที่เปิดมาครับเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบกลายเป็นสองใบแล้วนะครับถ้าถึงตรงนี้ก็เปิดสามใบเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ barbarian เปิดเต็มเจ็ดใบแพ้เลยนะครับถ้าเต็มเจ็ดใบเมื่อไหร่แพ้ทันทีนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แพ้นะครับก็จะมี barbarian เปิดเต็มเจ็ดใบการ์ดอันนี้หมดเลยไม่เหลือเลยเหลือศูนย์นะครับถ้ายังจั่วได้ก็จั่วตามที่มีนะหรือถ้าอันนี้กระโดดฟึ่มแล้วมันมันมีการ์ดอยู่เรายังไม่ได้สร้างเนี่ยก็แพ้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีชนะคือสร้างให้หมดทุกใบ อ่าสร้างให้หมดทุกใบ แล้วก็ รอจบ turn จบรอบก็คือจบรอบตอนที่แบบอ่าต้องทิ้งของตาม barbarian แล้วเปิด barbarian ถ้ามันไม่ครบเจ็ดเนี่ยก็ชนะเกมนี้ไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดชนะเกมก็จั่วการ์ดชนะครับถ้าแพ้เกมก็จั่วการ์ดแพ้นะครับแล้วก็มาดูว่าเกมเราต่อไปเราต้องทำอะไรยังไงบ้างมันก็จะมีจุดเปลี่ยนมีแบบมี barbarian ที่แข็งแกร่งขึ้นอ่ามีแบบว่าความสามารถพิเศษให้เราได้ใช้อ่าเป็น passive ability ให้ดูเบลอๆแล้วกันจะได้ไม่ spoil นะครับหรือมี objective ให้เราต้องทำเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผมกับ Legacy of Yu
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
อย่างแรกที่อยากจะชมเลยนะครับผมคือ setup ง่ายมากนะครับปกติเกมแนว Resource Management Euro เนี้ยมันจะ setup ยากระดับหนึ่งเนาะโดยเฉพาะอันนี้เราเล่นคนเดียวเราก็ต้องนั่งเซตคนเดียวอันนี้คือแบบแทบจะวางวางวางแล้วก็เล่นเลยคือแบบวันวางง่ายไม่มีอะไร fix ขนาดนั้นที่จะต้องเรียงนู่นเรียงนี่นะครับก็แค่สับสับเปิดเปิดอะไรที่วางตรงจุดก็มีอะไรนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็สองคือไม่ซับซ้อนเลยครับเข้าใจง่ายมากใครที่ ยังไม่เคยเล่นเกมยูโรมาก่อนนะและยิ่งไม่มีเพื่อนด้วยเนี่ยนี่ก็เหมาะมากๆที่เป็นเกมแรกๆเลยอ่า action แบบเข้าใจง่ายก็ถึงง่ายตรงบอร์ดบอกทุกอย่างหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง income เนาะว่าหยิบอะไรบ้างเราก็หยิบตามที่บอร์ดมันโชว์นะครับเสร็จแล้วเฮ้ยเรามีการ์ดในมือเนี่ยจะไปทำอะไรจะให้มันทำงานให้เราไหมเราได้ของตามนั้นนะครับไม่ว่าจะเอาได้ตัวละครได้ตัว worker มาหรือว่าจะได้ทรัพยากรที่เขาไปเอามาให้อะไรเงี้ยหรือเฮ้ยให้เขาแบบออกเดินทางไปเลยแบบหรือใช้งานเขาหนักๆไปเลยนะครับซึ่งชาวบ้านตรงนั้นก็จะหายไปเลยครับไม่รู้ว่าตายหรืออะไรนะครับแต่ว่าหายไปเลยแต่ว่าเราจะได้ของที่เยอะมากครับสิ่งที่ควรระวังก็คือชาวบ้านตายหมดหมู่บ้านเนาะอ่าอย่างที่บอกไปนะครับคือ เราก็ต้องบริหารตรงนี้ดีๆบางทีแบบเฮ้ยเรายอมอ่ะเราต้องเร่งแล้วรอบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวรอบต่อไปอย่างนี้เพราะนั้นเรายอมให้ตัวนี้ตายไปเลยนะครับเพื่อที่จะเอาเนี้ยมาทำในจุดๆนี้อะไรเงี้ยและระหว่างนั้นเราก็ต้องหาอาหารมาเกณฑ์ไพร่พลนะครับเกณฑ์ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านเราเหมือนเอาอาหารล่อนะครับแล้วก็เฮ้ยเรา barbarian ก็ค่อยบุกเข้ามาแล้วเราจะไปฆ่ามันเราก็ต้องมีอาหารในการเดินทางเพื่อไปสู้กับเขานะครับแล้วเขาจะค่อยบุกมาประชิดหมู่บ้านเราเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยจนแบบครบเจ็ดใบเราแพ้นี่ก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยเขามาถึงหมู่บ้านเราเรียบร้อยแล้วคือเราแบบทำอะไรไม่ได้แล้วซึ่งธีมมันแน่นมากครับผมรู้สึกว่าธีมมันสื่อสารได้ดีปกติแล้วเกมแนว Resource Management ธีมมันจะเบาบางครับแต่นี้ธีมสื่อสารได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสร้างที่กั้นแม่น้ำอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมีที่เอาไว้สร้าง building เลยเพราะเราจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างริมแม่น้ำคนเราต้องอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเนาะเพื่อที่จะได้มีกินอ่าอยู่ทำกินอะไรง่ายๆนะครับก็เหมือนสมัยก่อนเลยเนาะที่คนส่วนใหญ่ก็มักที่จะอยู่ริมแม่น้ำนะครับเออแล้วก็เฮ้ยมาขึ้นมันใกล้ๆใกล้เข้ามาแล้วอ่ะก็จะมีเรื่องของ อ่าเหมือน deck building ด้วยเนาะที่แบบเฮ้ยเราต้องคอยดูว่า deck มันจะหมดหรือยังแล้วหมดแล้วขึ้นมันจะก็ซัดมาต่อเอ๊ะเราต้นเกมเราจะเล่นไงเล่นเอาชาวบ้านเข้ามาเยอะๆดีไหมเอ้ยหรือว่าจะปลดล็อกเอาฟาร์มก่อนเพื่อที่จะได้เหน็บการ์ดเยอะๆ income จะได้ได้ของเยอะๆเออหรือว่าจะจะปลดเอา income แล้วแต่เราจะปลด building ไว้เราก็ต้องสร้างเขื่อนก่อนอ่าพอเราสร้างเขื่อนปุ๊บโอ้โห barbarian แม่งบุกเยอะขึ้นยิ่งสร้างเขื่อนเยอะ barbarian ยิ่งบุกเยอะเราจะรับมือทันหรือเปล่าจะเร่งอันไหนก่อนดีหรือทำไปก็โหมันมีอะไรที่ตัดสินใจ สนุกมากเกมนี้ตัดสินใจสนุกแบบสนุกโคตรแล้วก็ผมมาเล่นมาสามรอบแล้วครับนี่ที่ที่ให้รีวิวเมื่อกี้นั่นคือรอบที่สี่ที่ผมกำลังจะเล่นต่อสองรอบแรกคือแพ้ครับรอบที่สามคือชนะและเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา figure out เรารู้วิธีต้องเน้นอย่างนี้ก่อนว่ะเหมือนมันมันแบบว่า มันเป็นเกมที่เราจะต้องหาวิธีชนะให้ได้อะนะครับโดยที่มันก็จะมี random element มาด้วยบางทีเราก็อาจจะโชคดีบ้างที่แบบได้ของมาตรงจังหวะพอดีอะไรเงี้ยแต่ ความ random ตรงนั้นผมว่ามันน้อยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าความแตกต่างของ resource มันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่นอกนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการบริหารและว่าเอาอะไรก่อนหลังเราต้องดู wave ของ barbarian ว่าต้องใช้คนประเภทไหนเยอะกว่ากันเราจะได้สร้างโรงฝึกคนคนนั้นเนาะเพื่อเอาตัวขาวมาคือ เรียกว่าตัดสินใจสนุกมากหรือเราจะเร่งสร้างเขื่อนไปก่อนจะได้เอาไม้กับอิฐมาเพราะเราทุกครั้งที่เราสร้างเขื่อนจะได้ไม้กับอิฐนะครับเพื่อที่จะมาสร้างคือทุกอย่างมันเชื่อมโยงไปหมดเลยและคือผมมาคิดว่าผมปกติผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแบบนี้เกมที่เล่นจบแล้วก็เล่นใหม่ เล่นจบแล้วก็เล่นใหม่แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมเล่นจบแล้วก็เล่นใหม่แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมปกติผมจะเฉยๆกับเกมประมาณประมาณนี้มากเลยนะแต่เกมนี้ผมหยุดเล่นไม่ได้จริงครับ เฮ้ยมันดีมากมันดีมากมันมันแบบเราได้นั่งคิดตลอดเวลาในในความนั่งคิดอ่ะคือมันไม่ได้ต้องจำเยอะคือต้องแยกให้ออกนะว่าคิดเยอะกับจำเยอะไม่เหมือนกันผมอ่ะชอบเกมคิดเยอะแต่ไม่ชอบเกมจำเยอะถูกไหมแบบกฎมันเยอะแยะมากมายอันนี้ไม่ได้คิดเยอะเว้ยอันนี้คือเรียกว่าจำเยอะแต่กฎแบบเอ้ยไอ้เนี้ยกฎแค่หน้าเดียวเองแต่หูคิดหัวแตกคิดโคตรมันอันเนี้ยผมจะชอบมากๆนี่เป็นหนึ่งในนั้นครับที่แบบคิดมันมากครับวางแผนล่วงหน้าสนุกมากแล้วก็มีอ่า surprise element เนาะในแต่ละรอบที่จะทำให้เราต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยไม่ใช่แค่วางแผนล่วงหน้าอย่างเดียวคือมัน balance สองจุดนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ธีมดีนะครับ artwork สวยราคาไม่แรง organize ทำดีมากกล่องไม่ได้ให้ดูเนาะคือกล่องแบบทุกอย่างเก็บลงตัวไม่ต้องมีถุงซิปก็ได้ปิดปุ๊บแบบเป็นร่องตามมันเลยแล้วก็เอามาเล่นสมมุติเนี่ยอย่างที่บอกไปข้างต้นคือมันต้องเล่นชนะให้ได้เจ็ดครั้งหรือแพ้เจ็ดครั้งเพราะมันเล่นวันเดียวไม่จบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหลายเกมที่แบบเราเล่นไม่จบแล้วเราลงกล่องแล้วเราก็จะรู้สึกแบบเฮียเอาออกมาเล่นละ เออเพราะว่าแบบมันต้องมานั่งวางนู่นวางนี่ใหม่ถูกไหมพอมันจะมาเล่นต่อเนี่ยโดยเฉพาะไอ้พวกอ่าเกม Ameritrash หลายๆเกมเนาะที่เล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่แบบไม่ได้จบภายในวันเดียวได้เนี่ยแต่อันเนี้ยครับ มันเอาออกมาเล่นใหม่ได้ง่ายมากเลยเว้ยคือแบบการ์ดมันวางแบบมีที่วางอย่างดีแบบวางแบบแยกของไว้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ มันง่ายอ่ะมันทุกอย่างมันมันเอื้อกับการที่จะไม่ให้หยุดเล่นมันสุดๆไปเลยนะครับเรียกว่า ทำได้ดีทำได้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้เลยนะครับสำหรับคนที่ออกแบบทั้งตัวเกมทั้งออกแบบ component ด้วยนะครับเออ เจ๋งมากๆครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Legacy of Yu ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับสมรางวัลมากคือบาง มันจะมีรางวัลอยู่รางวัลหนึ่งเว้ยของเยอรมัน ที่ผมจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับรางวัลเขาเลยคือหลายหลายครั้งที่แบบได้รางวัลได้แบบพอมาเล่นแล้วไม่เห็นน่าชอบเลยนะครับมันเดี๋ยวนี้ผมก็เลยไม่ตามรางวัลนั้นแหละผมรู้สึกว่าแม่งใต้โต๊ะ เพราะหลายทีแบบมันดีไซเนอร์คนเดิมๆเลยที่ได้รางวัลแล้วก็แล้วก็แบบเกมแม่ง เฉยๆมากแต่อันนี้คือของจริงนะครับก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับถ้าอยากได้อย่าลืมไปดูร้านสปอนเซอร์ผมก่อนด้วยนะครับผมไปเจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้